ครับต้มแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกไว้ด้วยครับเพื่อความนัวครับใส่น้ำมันเข้าไปหน่อยนึงครับ
สวัสดีครับ
มะเขือลงไปได้เลยครับลองเข้าตาเด้อได้ที่ยังครับลองดูอ๋อได้แล้ว
ที่เกิดกัน
อ่ามาเหมือนเดิมนะครับวันนี้มากับน้องปอเหมือนเดิมครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้
นี่ น้องกับพี่น้อง
เมนู
อีนู
นำเสนอเมนูก่อนอันนี้ซุปมะเขือครับผมเอเลยเลยแม่ออกนะครับผมมากับน้องปอเหมือนเดิมกับครับผมบำรุงร่างกายไข่ตุ๋นครับผมเมนูง่ายๆง่ายๆครับก็ต้องยังมากมายให้ห่าง
ให้ห่าง
เอาหลวงพ่อสโลว์กินเลยคุย
ฮัลโหล ไปคุณหมอ
เอามา ร้อนหน่อย
ย้าย
แซ่บเลย
อืม
คุยกันไปมาเอออุ้ยหวานนะหวานนิดอืมไข่ตุ๋นครับได้หวานอยู่อืมน้องหวานครับอืมอืม
ไหลไปบ่ไหลไปถึงหลังบ่
อืม ถึงจะพอแล้วกันนะ
โอ้ยกินข้าวเหนียว
อืมพอครับอืม
จะเบี้ย
อืม
ไม่เหนียวไม่เจ็บไป
ตามภาษาของเด็กน้อยอืม
หืม
อืม
หืม
ยัง มากมายครับอืม ภาษาจีนว่าไม่ต้องมาพิธีเชิญมาเลยเนาะ ต้องมาพิธี อืม หยอก
เดี๋ยว
อืมดู
หยุด
อืม โอ้ครับยังหอนเราอู้อยู่ครับ โอ้ย ยังหอนยังหอนอยู่ดิ
โอ้
ไข่ตุ๋น อืม
เออ แต่ไฟมันไหลไม่หนู
อืม
มันจะดี เยี่ยม
อืม ไม่ต้องอีกแค่บอกกัน
อีกจะบอก
อืมเจริญอาหาร
เจอหา
ยาอยู่วัฒนะ ยาเจริญอาหาร
เจอหา
อ้าย อ้าย
คุณใจใจแล้ว
อ้ายของแท้ของแท้ของแท้ เมนูบ้านๆครับ
ไอ้มาบักกับ
แต่ว่าลองทำแล้วอร่อย อืมต้องห่วง ครับ อืม ขับไปเลยครับ อืม บ้านเลยตัดบนเนี่ย
หืม
อืม
บ้าน
จากไปลองไฟละ ครับ นุ่มๆนุ่มๆ
กินมาเมื่อเราไว้กินใหม่ตัวใหม่ ว่าว่า ชีวิตเออ
เอา เอาเดี๋ยวไปลองคลิปแล้ว คลิปนี้ครับ ขอฝากไปสำหรับนะครับเด้อ เมนูง่ายๆบ้านๆ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์แล้วกดติดตามเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปคือคลิปนี้คือการเฮ็ดไปเรื่อยๆคือนี่นะครับผมกินข้าวยังไม่แรงนะครับเป็นชีวิตประจำวันนี่นะครับ เนาะ น้องอิ่มยัง
เยี่ยม
อ่าอิ่มแล้วไป สวัสดี พี่น้องก่อนสวัสดีสวัสดีครับ
นี่